พูดถึงเดอะสตาร์แล้วเนี่ยนะฮะผมมีอีกข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของ GunNapatChannel แก้มวิชญานีโดมจารุวัฒน์เต้ธีทัศน์แล้วก็น้องซีดีกันทีครับ
ค่ะเพราะว่าเร็วๆนี้ค่ะพวกเขาเหล่านี้เนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ตที่นอกจากจะได้ความบันเทิงแล้วเนี่ยนะคะยังได้ร่วมทำบุญกันด้วยเป็นคอนเสิร์ตการกุศลนั่นเองนะคะกับคอนเสิร์ตสร้างรอยยิ้มเพื่อผู้ยากไร้และด้อยโอกาสไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
มาร่วมโชว์บทเพลงสุดไพเราะเพื่อเรียกน้ำย่อยให้ได้ฟังกันก่อนในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลสร้างรอยยิ้มเพื่อผู้ยากไร้และด้อยโอกาสเพื่อหารายได้สนับสนุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและมูลนิธิคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดลเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และด้อยโอกาสในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือทางทันตกรรมเพื่อใช้ในกิจกรรมการออกหน่วยงานทันตแพทย์เคลื่อนที่ในท้องถิ่นธุรกันดารทั่วประเทศที่คอนเสิร์ตครั้งนี้จะประกอบไปด้วย9ศิลปินที่จะมาร่วมแรงร่วมใจกันขับขานบทเพลงทั้งอาร์มกรกันตูมตามยุทธนาแกงส้มธนทัศน์ฮั่นอิสริยะ GunNapatChannel แกมวิชญานีโดมจารุวัฒน์เตทีทัศน์และซีดีกันทีซึ่งคอนเสิร์ตจริงนั้นจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคมนี้เวลา 14 นาฬิกาที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็เป็นคอนเสิร์ตการกุศลครับ เป็นคอนเสิร์ตที่ สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ยากไร้และก็ผู้ด้อยโอกาสนะครับผมก็อยากให้คนได้มา ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งนี้เยอะนะครับผม
จริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะครับจริงๆไม่ได้มีแค่5คนแต่ว่ายังมีอีกมีพี่ฮั่นมีแกงส้มนะครับแล้วก็มีพี่อาร์มกรกันด้วยคือทุกคนมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจดีๆสร้างความสุขผ่านเสียงเพลงแล้วก็ช่วยกันทำบุญด้วยกันด้วยครับผม
คือวันนั้นนี่เรามีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปสนุกกันในงานได้เนาะแล้วก็ช่วยกันทำบุญด้วย
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถที่จะไปหาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
ราคาตั้งแต่
1,200 ถึง 3,500 บาท
แน่นอนที่สุดเพลงไพเราะแน่นอนจากพวกเรา
ครับผม
เราจะไม่อวยตัวเอง
ทั้งหมด9ท่านนะครับ9ท่านนี้ก็เตรียมโชว์ต่างๆมาฝากผู้ชมแน่นอนครับผมก็จะมีตุมตามอีกคนหนึ่ง
ใช่
ที่ขาดไปเมื่อกี้นี้นะครับผมก็แต่ละคนก็จะมีโชว์พิเศษมาแล้วก็รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับนะครับ
ใครสนใจนะคะไปจับจองกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาย้ำกันอีกทีละกันนะคะว่าจัดแสดงในวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคมนะคะเวลาบ่าย 2 ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ